เองค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งภารกิจสำคัญของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยกันบ้างเดินทางไปที่นครนิวยอร์กเพื่อไปเข้าร่วมการประชุมเวทีระดับนานาชาติว่าด้วยเรื่องของความมั่นคงนะคะทางด้านของสาธารณสุขเขามีความพยายามในการผลักดันให้ประเทศไทยมีบทบาทในเชิงรุกกับการกำจัดปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาที่ตอนนี้หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่ซึ่งทางไทยเองมองนะคะว่าหากการระบาดนั้นทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนี่เองถือเป็นประเด็นสำคัญว่าทำไมไทยจะต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือก่อนที่การระบาดครั้งนี้จะกลายเป็นหายนะครั้งสำคัญของประชาคมโลกซึ่งคุณพินิจการตุลาชมนะคะมีรายละเอียดของเรื่องนี้ให้เราได้ติดตามกันและเป็นความร่วมมือระหว่าง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยและสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
If this epidemic is not stopped, this disease could cause a humanitarian catastrophe across the region. And in an era where regional crises can quickly become global threats, stopping Ebola is in the interest of all of us.
นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐขึ้นกล่าวในที่ประชุมระดับสูงของสหประชาชาติเรียกร้องให้ทุกประเทศช่วยกันทำทุกวิถีทางให้มากขึ้นเพื่อหยุดยั้งวิกฤตการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาที่กำลังเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อมนุษยชาติทั่วโลก
We have to change our mindsets and start thinking about biological threats as the security threats that they are, in addition to being humanitarian threats and economic threats. We have to bring the same level of commitment and focus to these challenges as we do when meeting around more traditional security issues.
เช่นเดียวกับการเปิดเวทีเพื่อกำหนดยุทธศาสตร์และหาข้อสรุปเพื่อสร้างความร่วมมือกับตัวแทนจาก สี่สิบสี่ ประเทศและองค์กรระหว่างประเทศในเวทีการประชุมระดับนานาชาติภายใต้กรอบความร่วมมือความมั่นคงทางสาธารณสุขหรือ Global Health Security Agenda ที่กรุงวอชิงตัน ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยได้เข้าร่วมประชุมและกำหนดบทบาทในการช่วยเหลือเพื่อเร่งแก้ไขวิกฤตการณ์ระดับโลกในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของไทยให้สัมภาษณ์กับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยหลังการประชุมว่า นอกจากจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมด้วยการบริจาคข้าวส่งไปช่วยเหลือประเทศที่เดือดร้อนในเบื้องต้นแล้ว ยังเตรียมเสนอความช่วยเหลืออื่นๆเพิ่มเติม ทั้งในรูปแบบงบประมาณและอาสาสมัครทางการแพทย์ของไทย เพื่อมีส่วนร่วมกับนานาประเทศในความร่วมมือครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของโลก
ผมคิดว่าเนื่องจากสถานการณ์ยังไม่สงบ แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะสงบภายในเวลาประมาณการอีกหกเดือนก็ยังไม่สงบเนี่ยนะฮะดังนั้นรัฐบาลไทยก็ควรจะร่วมมือกับรัฐบาลประเทศอื่นๆนะครับ ที่ถือว่าเป็นการร่วมมือระหว่างประเทศครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง นะครับ ในในครั้งนี้นะครับ โดยกำลังคิดว่า จะเสนอต่อทาง คณะรัฐมนตรีนะครับ ว่า รัฐบาลไทยอาจจะช่วยบริจาคเงินเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะช่วยเป็นผู้ประสานที่จะรับบริจาคเงินจากประชาชนโดยทั่วไปนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะส่งอาสาสมัคร แพทย์พยาบาลนักระบาดวิทยา เทคนิคการแพทย์นะครับ ที่จะเข้าไปดูทางห้องปฏิบัติการ ที่จะเข้าไปใน ช่วย ทำงานในโรงพยาบาลที่เปิดขึ้น
ยุทธศาสตร์ที่ต้องการหยุดการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสอีโบลาให้อยู่ในวงจำกัด ทำให้ขณะนี้นานาชาติต่างระดมความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ทันสมัยที่กำลังขาดแคลน นอกจากนี้ยังเตรียมแก้ไขปัญหาในเรื่องสถานพยาบาลและสถานที่ปลอดภัยในการรักษาผู้ติดเชื้ออีโบลาที่ไม่เพียงพอ ซึ่งองค์การอนามัยโลกแห่งสหประชาชาติหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า สามพัน รายและติดเชื้อแล้วนับหมื่นราย
สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยจะเข้าไปสร้างโรงพยาบาล ที่เป็นโรงพยาบาลสนาม เป็นเตียงทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เตียงเพิ่มขึ้น นะครับ ขณะนี้โรงพยาบาลไม่พอ คนที่ติดเชื้อนี่เสียชีวิตขณะรอเข้ามาโรงพยาบาล ครับ เพราะนั้นไปสร้างโรงพยาบาล รัฐบาลอังกฤษก็จะสร้างโรงพยาบาล เพิ่มเติมขึ้นมา รัฐบาลเยอรมันก็สร้างโรงพยาบาลเพิ่มเติมขึ้นมา แต่พอมีโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็จะต้องมีคนไปทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายรัฐบาลทั่วโลกตอนนี้ก็เริ่ม ที่จะส่งอาสาสมัครเข้ามา
แม้โรคอีโบลาจะยังไม่มีตัวยาที่ใช้ในการรักษาโดยตรง และผู้ติดเชื้อมีโอกาสเสียชีวิตในอัตราค่อนข้างสูง แต่แนวทางการรักษายังคงมีโอกาสและมีความหวัง หากผู้ติดเชื้อสามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที
Yeah, this is a really important message that in fact people can survive this disease, and they do survive this disease. And we believe that getting treated earlier, getting into treatment centers, getting um, the kinds of things which you need, which are um, getting fluids, getting fed, getting taken care of, these things will make a significant difference.
อุปกรณ์ที่ทันสมัยบุคลากรจากทั่วโลกและความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมครั้งใหญ่กำลังจะเดินทางไปถึงพื้นที่แอฟริกาตะวันตกโดยเร็วที่สุดนับจากนี้ จากความร่วมมือครั้งสำคัญของตัวแทนประเทศทั้ง สี่สิบสี่ ประเทศ ภายใต้กรอบความร่วมมือความมั่นคงทางสาธารณสุข ที่จะจัดการกับวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของเชื้ออีโบลาให้อยู่ในวงจำกัดและลดลงโดยเร็ว ขณะเดียวกันความร่วมมือนี้ถือเป็นความคาดหวังที่จะกลายเป็นต้นแบบของการทำงานร่วมกันในระดับนานาชาติ เพื่อพัฒนาและสร้างระบบสุขอนามัยของโลกให้แข็งแกร่งและมั่นคงมากขึ้น พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ
ซึ่งความเข้มแข็งที่คุณพินิจการ